ไทยได้รับเสียงชื่นชมจากประชาคมโลกและสื่อต่างชาติ หลังจากตัดสินใจเปิดโอกาสให้ผู้ลี้ภัยชาวเมียนมา ออกนอกค่ายเพื่อทำงานได้ ทดแทนแรงงานเขมรที่ขาดหายไป ช่วงที่ไทยกัมพูชามีปัญหาชายแดนค่ะ รอยเตอร์สื่อใหญ่ของอังกฤษตีแผ่ชีวิตผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาที่อยู่ในไทยว่า ชีวิตวันนี้ของพวกเขาเหมือนได้ชีวิตใหม่ ได้รับโอกาสที่มาอย่างไม่คาดคิด ตุนมินลัดผู้ลี้ภัยชาวเมียนมา ใช้บันไดไม้ไผ่ปีนเก็บลำไย เขาเล่าด้วยแววตาที่เป็นประกายและใบหน้ายิ้มแย้ม เพราะว่าถือเป็นครั้งแรกในรอบ 19 ปี ที่เขาได้ดื่มด่ำกับเสรีภาพ จากการที่ได้อยู่ท่ามกลางต้นลำไยในจังหวัดจันทบุรี หลังจากที่ต้องอยู่ภายในรั้วของค่ายผู้ลี้ภัย อย่างไร้อิสรภาพและไร้ความหวัง ตุลเล่าว่าเขาและครอบครัวหนีจากหมู่บ้านในเมืองทวายทางตอนใต้ของเมียนมา มาอยู่ที่ค่ายลี้ภัยในจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่ปี 2549 ใช้ชีวิตเหมือนคนไร้แขนขา ต้องพึ่งพาจมูกคนอื่นหายใจ ต้องพึ่งพาแต่ความช่วยเหลือจากต่างประเทศ วันนี้ที่รัฐบาลไทยให้โอกาสได้ทำงาน ได้หาเงินเลี้ยงชีพตัวเอง ได้รับทั้งที่พัก เอกสารการทำงานอย่างถูกกฎหมาย ค่าจ้างรายวัน และที่สำคัญที่สุด คือคืนความมีศักดิ์ศรีในชีวิตอีกครั้ง ด้านสหประชาชาติออกแถลงการชื่นชมรัฐบาลไทยถึงการตัดสินใจที่กล้าหาญนี้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน และด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แต่เป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมด้านมนุษยธรรม และยังเป็นโมเดลที่ดีในการแก้ปัญหาผู้ลี้ภัยที่ไทยคิด และไม่ติดถ้าใครจะทำตาม เรียกได้ว่า วิกฤตไทยกัมพูชา สู่การสร้างโอกาสให้ผู้ลี้ภัยเมียนมาค่ะ